สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขึ้นสวนรอบเย็นจ้า นู่น บ้านเพนจะอยู่ด้านล่างตรงนู้นนะคะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมคะ นู่นนู่น จะอยู่ด้านล่างเนาะ หลังสีเหลืองๆ เห็นไหมเนาะ <laughs> ค่ำแล้วค่ะ พาขึ้นสวนรอบค่ำค่ะทุกคน มาเก็บรากผักชีค่ะ หนาวหนาว ก็เลยเอาผ้าปิดจมูกมานำจ้ะ หนาวคักหนาวแน่จ้ะพี่น้องจ้า นี่ต้นมะละกอเพนดูสิ เพนก็ไม่รื้อออกนะ เพนก็ปล่อยให้เขาไว้อย่างนี้ อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะเป็นยังไง <laughs> เพนว่าจะมาลองมาสับออกว่าเขาหนาวแข็งไปยังไงเนาะจ้ะ ว่าจะกินใบ ทีนี้ก็กินไม่ทัน พอเขาหนาวเขาก็หนาวหมดเลย พริกที่เพนเหลือไว้สองสามต้นว่าจะเก็บกินเนี่ย เห็นไหมคะทุกคน ก็จะเป็นอาการแบบนี้แหละค่ะ เวลาเขาหนาวเขาก็หนาวแป๊บเดียวไปหมดเลยค่ะ เออ เราถึงเก็บเร็วเนาะ แม่ง เพนว่าจะมาเอาตะไคร้ไปหมดแล้วพี่น้อง เอ๊ะ มื้อวานก่อนเพนก็ขึ้นมายังบ่เป็นสีนี่ ดูสิ 2 วันเมื่อวานนี้ติดลบกับวันนี้เนาะ ดูดิ ตะไคร้เปลี่ยนสีเลยค่ะทุกคน เปลี่ยนสีแล้ว มีแต่กากับกาว่าจะมาเอาบ่านึง เปลี่ยนสีเลย โอ้ เนาะ หมดแล้ว ไม่ได้กินอะไรหรอกค่ะ กล้วยเธอก็นี่ แต่ว่าปีหน้านะ ปีหน้าเดี๋ยวเขาก็ออกใหม่นะคะทุกคน เขาจะเป็นอย่างนี้สภาพเขาเนาะ ปีหน้าเขาก็เกิดขึ้นใหม่ เป็นกล้วยป่า แต่ถ้าไม่ใช่กล้วยป่าน่ะ บางครั้งก็ไม่เกิดไปเลยนะคะทุกคน อันนี้กล้วยป่าเขาจะเกิดขึ้นมาใหม่จ้ะ หาต้นผักชีกัน ผักชีเฮาบ่ได้หว่าน เฮาแบบว่าเม็ดเก่าหลงเหลือก็เลยขึ้นมาเอา ช่วงนี้ผักชีแพงมากค่ะทุกคน แพงแพงเนี่ยจ้ะผักชี เพนก็เลยจะมาหาผักชี จะไปซื้อมุ้งมาคลุมผักไว้อีกจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะบ่ได้กินเนาะจ้ะ เนี่ยจะมาคลุมตรงนี้เนี่ย ตรงผักโฮเลนโซ เฮาคลุมไว้เฮาได้กินเด้อนี่ เขาจะรอดเด้อจ้ะ โฮเลนโซนี่เขาทนหนาว เฮาต้องคลุมไว้ เออ คลุมไว้ก่อน คลุมไว้เขาจะมีความอุ่นกับต้นกระเทียมอะ ต้นกระเทียมเขาก็เห็นไหม ต้นกระเทียมนะคะทุกคนนี่ ต้นกระเทียมนะคะตรงนี้ เห็นบ่ ต้นกระเทียมก็ทนจ้ะ แต่ว่าบัวหิมะนี่ไปหมดแล้วจ้ะ ต้นบัวหิมะเด้นี่ เออ จะลองขุดดูอยู่จ้ะ แต่ว่าปลูก 2 ปีแล้วบ่เห็นได้กิน เขาว่าถ้าออกดอกแล้วจะได้กิน เออ ต้นบัวหิมะ แต่ว่า อันทันได้ออกดอกจะเป็นแบบนี้ทุกปี โอ้ย ข่อยหนาวลิ้นข่อยเลยพันกันพี่น้อง นี่ นี่ยังไม่ออกดอกจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะลองขุดดูอยู่ค่ะ แต่เห็นเขาขุดเดือนธันวากับเดือนมกรานี่แหละค่ะ เห็นไหมต้นผักชีนี่ เวลาเขาหนาวเขาจะไม่ชันนะทุกคนนี่ เห็นไหม ต้นผักชีเจอแล้ว เนี่ยเขาหนาวเขาจะนอนราบกับพื้นนะ เขาจะไม่ตั้งขึ้น เนี่ย ผักชีเมืองนอกถ้าหนาวก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ 4 โมงแล้วค่ะตอนนี้ แต่ว่า 4 โมงบ่มีตะเว็นแล้ว ไปไสบุตะเว็น หนาวหนาวเนาะ มือข่อยจนเหี่ยวเนี่ย เหี่ยวหมดเลยพี่เพื่อนๆ โอ๊ย ลิ้นข่อยก็พันกัน ข่อยหนาวค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า